ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับอ้ำในช่อง AmariA เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนไปร้าน skaหมูกระทะนะคะ ซึ่งเป็นร้านหมูกระทะใหม่มาแรงมากๆในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือร้านของพี่บี้เดอะ ska นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เห็นพี่ๆเขารีวิวลงใน Tiktok เยอะมากๆเลย เราเองก็ยังไม่ได้ลองชิมด้วยตนเองนะวันนี้ก็เลยจะไปลองชิมด้วยตนเองค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะโรงจอดรถใหญ่มากนะคะ ส่วนร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราอยู่หน้าร้านแล้วเข้าไปกัน กันนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ skaหมูกระทะนะคะนี่ก็จะเป็นราคาไทยอีนิดหน่อยนะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ ก็จะเป็นชุดใหญ่นะคะ ที่เราสั่งมาส่วนถ้วยเล็กๆนี้อันนี้แยกนะคะ ก็ได้ใหญ่อยู่นะทุกคนอันนี้ใหญ่มาก <laughs> อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มที่ได้มานะคะ ก็จะบอกเลยว่าน้ำจิ้มซุกี้หวานมาก แล้วก็น้ำจิ้มเอ่อซีฟู้ดก็จะจืดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ โลโก้สวยมากนะทุกคน ก็จะกินไปเลยนะคะ ก็ดีตรงที่เขาแกะกุ้งมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนโอเคมากๆเลย แล้วก็ลองชิมกันไปนะคะ พอชิมแล้วแบบกินไปสักพักอะนะรู้สึกว่ามันหวานเกินนะคะ ส่วนน้ำซุปน้ำซุปก็อร่อยนะคะ ก็เลยต้องผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มซุกี้เข้าด้วยกันเพราะว่ามันหวานเกินจริง ๆ ทุกคน ก็ตามนั้นนะคะทุกคนก็โอเคขึ้นมากๆ
อยาก request แบบ เมนูแปลกๆอ่ะ
นักกิ้ว บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
อืม อร่อยถูกปากมาก หมูกระทะพี่บี้นะครับที่นี่เท่าไหร่นะรัชดา มาง่ายนะลงทางด่วนก็ถึงอร่อย อร่อยแบบ อร่อยแบบเข้าถึงอ่ะ อร่อยแบบเข้าถึงเข้าถึงทุกคน
Just hold tight to me. The world tries to be you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I